อุตสาหกรรมภาพยนตร์และโทรทัศน์ของจีนได้ขยายบทบาทขับเคลื่อนใหญ่หลวงต่อการท่องเที่ยว ดึงดูดแฟนคลับและผู้ชมผลงานไปเที่ยวสถานที่ถ่ายทำตามเมืองต่างๆ เมืองภาพยนตร์และละครโทรทัศน์เหิงเตี้ยน ในเมืองตงยาง มณฑลเจ้อเจียง ถูกเรียกขานว่าฮอลลีวูดของจีน เนื่องจากเป็นฐานถ่ายภาพยนตร์และละครที่ใหญ่ที่สุดของจีน เฉพาะปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเพียงปีเดียว มีกองถ่ายถึง สี่ร้อยแปดสิบเก้า ทีม ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมประมาณ ยี่สิบ ล้านคน ภาพยนตร์เรื่อง หม่านเจียงหง หรือ Full River Red ที่กำกับโดยจางอี้โหม แชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศจีนปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้สถานที่ถ่ายทำต่างๆ เช่น เมืองโบราณไท่หยวน มณฑลซานซี ภาคเหนือของจีน กลายเป็นเป้าหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่ง สำหรับปีนี้ภาพยนตร์ตลกเรื่องเฟฉือเหรินเซิง หรือเปกัสซัสสอง รองแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศช่วงหยุดตรุษจีน แปด วัน ก็ทำให้ทุ่งหญ้าปาอินปูหลู่เคอร์ในเขตซินเจียงภาคตะวันตกของจีน สถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ต้อนรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก